โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่บนเขาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆดีกว่า ผมแม่งมืดจริงว่ะ โอ้ย ครับ วิวตอนกลางคืนไม่เห็นเลยเลยอะ อยากให้ดูพระจันทร์ดีกว่า ครับ เดี๋ยวรอ เพื่อน มาก่อนนะครับผม ไปนั่งรอมัน ไปครับผม ไปเดินไปรับแขก ทรงคุณวุฒิ มันคือสบายแห้งแท้พี่อัน โอ้โหแล้วใครอัดกันมาบ้างวะนะ
อ้าวไอ้จูนเห็นเป็นพี่กู
ครับผมตอนนี้ก็
ใครวะ
เพื่อนมาแล้ว โอ้ย
อ้าวกูเห็นไอ้จูนเป็นพี่กู กูเห็นไอ้จูนเป็นพี่กู
อยู่ตรงไหน
นู่น
ตรงไฟยาว
ลึกไอสัตว์ลึกกูพูดแค่นี้แหละ
ๆไฟยาวๆอ่ะนะ
เออครับ
กูเห็นไอ้จูนเป็นพี่กูกูกำลังจะแบบว่า
โห
ไม่เป็นเหี้ยอะไรคะ
ไอ้เหี้ยกูสงสารคนนั่งมาว่ะ
จัดมาช้านะพวกมึงไอ้เหี้ย
กูว่า แล้วพูดแบบนี้ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้
แล้วแน่นอนไอ้เหี้ย
กูจะบอกว่า
ทำไม มึง
กูนินทามึงเต็มที่แล้ว
แล้วมึงอะรออะไร
เฮ้ยไป
แล้วมึงรออะไร
ไป
ไปอะไร
ร้านเรา
โอ้ย
กูต้องช่วยขนไปไหมเนี่ย
ไม่ต้องช่วยมันปล่อยมัน
เออ
ของเยอะ
เฮ้อ
ดูพวกมันมา
เฮ้ยเดี๋ยวมาตัวเปล่ามาช่วย
ไอสัตว์
กัน
ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิด
เพื่อน
ประหยัดไว้ก่อน
ขึ้นไปเลย เห็นอะไรบ้าง
แดงแป๊ดเลย
โห
ของมึนเมาทั้งนั้นเพื่อน
ไอสัตว์ซื้อแต่เหล้ากันมั้งไม่กินเหี้ยอะไรกันแล้วมั้ง
โอ้ยมึงเห็นของกินแล้วยัง
กูยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวมึงจะอ้วกไอ้เหี้ย
อ้วกเพราะเหล้าเนี่ยแหละไอสัตว์
แดกของกินจนอ้วก
เอาเลยเพื่อน
ที่แปลว่า
ไม่ได้ไง กูเป็นกำลังใจแห้งเพื่อนกูถ่ายคลิปอย่างเดียว
สงสารเขาเขาไม่มีไฟไปหา ไม่มีใครขี่รถกลับ
เออนั่นน่ะเออนี่
เนี่ยเชื้อไผ่เนี่ยอย่างดี
เขาติดแล้วพี่ <laughs> เอาลงไปเลยก็ได้
เออเนี่ยติดดีกว่าเยอะ คอยดูลุกพึบเลยพอได้เชื้อไผ่แล้ว
นั่นแหละลุกแค่ทีเดียวนั่นแหละ
ลุกทีเดียวจริงๆ
เออแล้วมึงก็เอาถ่านใส่ไป
ถ้ามีกากมะพร้าวมันจะติดไหม
มึงกลัวมันโดนไฟอ่ะยังไม่ต้องให้มันโดนไฟดิ
ไม่ติดหรอกคอยดู ถ้าไม่มีกากมะพร้าว
ไม่งั้นก็เอาอันนั้นมาสุ่มอีก
ใช่ต้องเอานั้นมาสูง
ไอ เออ
เชื้ออีก เพราะว่าถ่านมันก็ติดได้ใช่ไหม
เนี่ยมันดับแล้วนะ
จับแล้วเห็นไหมบอกแล้ว
เอาที่แป๊บมาอีกแป๊บมาอีกไอ้ยิงติดแล้วไอ้ยิง เอาใต้ผัดข้างใต้ดิมึง
ใต้ฝั่งนู้นไอ้เหี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
มึงไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเออน่ะไอ้นั่นมันแดงๆอยู่อะข้างในอะ
เข้างานนี้งานสุดท้าย
ไฟล่าในตัวกูมันแรง
มีผัวได้แล้วพี่อัน
ปีนั้นที่ว่ามานั่งก่อไฟยังเป็นโทรศัพท์อยู่เลยปีนี้โกโปรวะ
อ้าวที่หนึ่งอ่ะครับ ปีที่แล้วไงไอ้เหี้ย
ไม่
สัตว์อย่าไฟไหม้เหี้ย
ไฟ
เต็นหายไม่นอน
หายหมด
เปิดเสร็จถ้ามีไฟ มาหาแต่กูด้วยนะ
มึงคนชั่วเนาะ
เออความเชื่อเหมือนกูเลย
ของจริง
ไฟไปหาใครคนนั้นคือคนชั่ว
ที่หนึ่งอ่ะ
มึงอยู่หมู่บ้านเดียวกับกูเนาะเดิม
ทางนี้ทำอะไรต่อพี่อัน
ถ่านมันแดงแล้วมะเอ้ยถ่านแดงแล้ว
อันนี้คือมึงซื้ออะไรมา
มีหมูแล้วก็ทำซื้อของมาทำบาร์บีคิวเองแล้วก็ลูกชิ้น
อะไรวะ
ทำไมมึงอยากกินอะไร
กูถามเฉยๆกูอยากรู้
กูทำน้ำจิ้มแจ่วเองเลยนะมึงโคตรแซ่บบ้อกเลย
โอ ใส่ห้องน้ำอยู่ใส่ ติดรอบพี่อันมึงใส่ถ่านอีก
บาส ในขณะที่กูก่อไฟอยู่นั้นเพื่อนกูทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ยดู เหงื่อแตกเหงื่อแตกหน้ามันแผลบแล้ว
<laughs> มึงไปทางนู้นมึงแผนกล้องไปทางนู้น
ดูฝั่งนู้นโอ้ ฝั่งนี้หน้ามันแผลบแล้ว นี่
ก็ได้แล้ว
ฉีกที่
นี่เหรอแบบจุ่มลงไปเลยอ่ะ
เฮ้ยกายเอาอันนั้นมาดิ
นี่เหรอ ของจริง
อีเด็กน้อยคนนี้นี่เฮ้ยกูตีมือหักเลย
โตแล้วเว้ย แต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอ
ตั้งแต่อยู่บนรถอ่ะ
จูนพอแล้ว
อันนี้อะไร นี่ไงมันมีถ้วยโอ้ยถ้วยนี้มันก็เต็มอีกไอ้เหี้ยมันก็เทใส่ถุงแล้วก็
นี่ไงเอาใส่
เนี่ยหญิง
ถ้วยใช้
นี้ไง
อยากกินเผ็ดอ่ะ
หญิงวางเนี่ยอีกไหมนึง
รอก่อนนะ
ถามไปตองไปดิ
นี่ไงถุงเยอะแยะ มึงเอาถุงใส่ดิ กูเห็นใครเนี่ย มึงเป็นที่อะไร
เออกูได้ยินอยู่
ไอ้เหี้ยมึงหลุดไหมเนี่ยไอ้สัตว์ยังไม่ทันได้กินเลย
อันนี้ก็ได้อ่ะ
เนี่ยอันนี้มึงก็ใส่ถุงไป เนื้อ
มึงบ่นอะไร อันนี้ด้วย
เนี่ยมึงก็เอาเนี่ยใส่ถุงแล้วมึงก็ใช้ชามมึงจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งแปลดิฝุ่น
มันเปื้อน
โอ้ มึงไม่มีน้ำล้างเลยมั้ง
นี่ไงแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
พอมั้งพอก็พอ
นี่ไงข้าง
ไอ้หญิงอ่ะสายจกคอเหี้ยเมาเลยจกคออ้วกไอ้สัส
น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
อันนี้ทาอีกด้านยัง
จกคออ้วกแต่ไม่อ้วกงงมาก
อันนี้ทาอีกด้านยัง
โคตรทรมานอ่ะ
สองไม้
ใครมีเข็มบ้างให้ฉีดเข้าเส้นเลือดเลย
รอพริกก่อนดิ
เอา
ถึงจะเมาไว้นั้นอ่ะ
สับปะรดได้
รอพริกก่อน
พริกอะไรพริกไปไหน
เช็คดู
กลับด้าน
เตยมึงเก็บน้องมึงดิมึงเก็บเพื่อนมึงดิ
กลับด้านก็กลับด้านเถอะมาพลิกมาพึก
เอาก็พริกไง
โอ้ยมึงทำอะไรกันได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ปวดหัวเว้ย
ไม่ต้องเลยจูดี้
เออทะเลาะกันให้เต็มที่เดี๋ยวมันก็ไปฝึกงานแล้วที่หาย
ก็อยากช่วยไง เออเดี๋ยวก็ไม่อยู่ด้วยกันแล้วเหงาปากนะเนี่ยเหงาหูด้วยนะ
อย่าพูดอย่างนี้
เออแล้วแบบปูเสือให้นั่งก็ไปนั่งเก้าอี้กันละแนวละเนา
กูเมื่อยไอ้เหี้ยมึง 10 คนมึงจะนั่งยังไง
เออ
8 คน
ไอ้เหี้ย
10 คน ก่อไฟเองนะจ๊ะ
หน้าตาอย่างก็เมาไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้กินอะไรเลย
ถือดี
ใส่ฟิลเตอร์ให้กูด้วยนะ
ไม่ใส่ ไม่สด อะไรแบบ
เพื่อนเมียซื้อให้
อะไร เป็นคือใคร
นี่มันต้องมี feel อ่ะเนาะ
กับรถดำกับสมหญิง
แม่บ้านแม่เรือน
มึงไม่ต้องเจาะขนาดนั้นก็ได้
เออยังไงพี่จะนั่งนี่เหรอ
ของจริง
แล้วเอาลูกชิ้นใส่อะไรอ่ะ
ห่วงมัน
ใส่
กูอยากจะกินอันนี้ละ
แก้วไง
เออเดี๋ยวย่างต่อ เออแก้วเหลือไหม
แล้วเช้าเช้าเราตื่นเสร็จแล้วสายๆต้องไปเล่นน้ำต่อไหม
ได้แก้วกันครบแล้วใช่ไหม
กว่าจะไปถึงอีกโคตรไกลอ่ะ
พอดีรถใหญ่
เก็บชุดนอนทันไหม
พอดีรถใหญ่
กูที่ร้อนที่ผายมือเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
40โลเบาๆ40โลจากเนี้ยไปนู่นอ่ะ 40กว่าโลอ่ะ
มานะ ได้หญิงวางไว้เนี่ย
โอ้ยเหี้ยมือกูเปลี่ยนสีแล้ว
ไปกลับก็เกือบ 100 โลอ่ะ
เราพันจริงนะเนี่ย
กินเบียร์อะไรวะ
ไม่บอกจะใส่ชุดนอนจะได้ใส่ทีมชุดนอนมา
ชิม
ใครทำ
คนสวย
เออไม่บอกจะใส่ชุดนอนพี่จะได้ใส่แบบชุดนอนกันมา ตีมชุดนอนไปเลย
มันไม่ได้มีอะไรปิดบังร่างกายเลยนะถ้าจุดนอนนะ
เออ อ๋อเข้าใจแล้ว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 
มันจะตื่นเต้นกันดิ
เดี๋ยวกายเดินหลังค่อมอีก
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่แล้วนะ บ็อกเซอร์ตัวเดียวนะ
มักเซอร์ตัวเดียวพอจบ
ไม่ห้อยเลยอะ
เฮ้ยแซ่บเพื่อน
น่าจะงอน
แต่ว่า มึงอย่าลืมนะว่ามัน
เมาแล้ว
มึงอันนี้คือมึงทำเอง
ทำเอง เอาไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ว่ะ
เฮ้ยหญิงสงสารหมาเอาฮอทดอกมันดิ
ชาซอสไปแล้วอ่ะ
โอ้โห เพื่อน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวทาซอสก็หาย
อ่ะเก็บไว้ย่างก่อนวะเนี่ย
ชิบหายกูให้กินอันนึงอะกูไปกินสองอันเลยนะมึงอะ
ไม่บอก
อย่างนี้แหละ แร มีเดียมมีเดียม
นี่ใช้หมูแล้วบาร์บีคิว
เกิ นคำว่ามีเดียมไอ้เหี้ย
อืม
ฉีกกันไง เอาไปทิ้งด้วยนะมึงไอ้เหี้ย
ไม่มีลำโพงเปิด
มีมีดไหมเออมีนี่หว่า
ไม่บอกว่าไม่มีลำโพงจะได้เอามาจากบ้าน
อ้าว เราจะเอาเขียงไหนหั่นหมู
อาทิตย์ที่แล้วกลับบ้านไม่ได้เอามา
โอ้ กูปวดประสาทเด้
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็เอากลับบ้านเลยไม่ได้เอามา
เนี่ย
อะไรคือรถก็เข้าได้ไม่เผ็ด
ด้านเนี้ยเอาด้าน
ที่หลังมึงอย่านัดแค่ที่กลางเด้อไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงนัดของพวกนี้ด้วย
ขึ้นมาได้นะ
ลืมจดไง
ใช่เหรอแต่รถมันต่ำนะ
ไม่จด
จะไปฝึกงานแล้วเพื่อนอาทิตย์หน้าแล้ว
ต่ำมากปะ
เออเก่งอ่ะ
เพื่อน
มึงไปฝึกที่ไหน
บ้านผัว
หน้า
โอ้ very good เพื่อน
อะไรอย่างเงี้ย
ไปทำที่ไหนมึงอะ
อยากได้ทิชชู่ ผลิตนมผลิตนมเออที่เดียว
ที่เดียวกับผัว ก็บอกว่า
เหรอ
กับผัว
ไปไหนกันอันนี้สารานั่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ผลิตนม
ที่ไหน
ลำพญากลาง เป็นไงกว้างปะ
กูไม่อยากรู้อะไรสัตว์
ก็ศูนย์ผลิตนมลำพยากลางมีอยู่ที่เดียวแหละเพื่อนมึงไป search หา
ตรงกูไม่รู้อี
ทางไปปากช่องมึงมองซ้ายมึงก็จะเห็น บริษัทส่งเสริมผลิตภัณฑ์นม
กูเห็นโรงเรียนเขานมนางไหนสัตว์
อุ๊ย
เดินไปถึงไกลอ่ะ
มีไม้ที่กินแล้วปะ
เนี่ย
ไม่ได้กินไม้
นะเขาก็พูดถูกของเขา
อุ้ยมันอยู่ที่พื้น นี่
มันอยู่
ไม่ล้างเลยมั้งน้ำเปล่าก็มีไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ทิ้งก็เสียดายอีก
ฮะ
จอดได้เหรอ
มันจอดได้ตรงนั้นอะมันขึ้นมาได้ตรงที่พี่เอิร์ธยืนอะ
ต้องเอาอันนั้นหนุนล้อนะ
ต้องหาหิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟลุก
แต่เปิดเพลงได้ไหมรถพี่ดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกก่อนก็ได้มั้งเพื่อน
อยู่ใน
ไฟลุก
แล้วหญิงบอกเปิดได้
ปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟ
มันไฟลุกเพื่อนยกก่อนไหม
มันเปิด
เป็นไร
มันไม่ดัง
ก็แค่เขาได้ไม่ต้องหรอก
ไม่ได้ยินอยู่นี่
ไม่ มันจะกวนเขาหรือเปล่า
ล็อกของล็อกของ ทำไมอ่ะ
เออแต่เขานั่งอยู่นี่วะ
แค่เราคุยแค่นี้ก็เกรงใจเขาแล้ว
เอาเราเปิดเพลงเสียงกบเสียงเราไง
มึงใช้เหี้ยอะไรคิดเนี่ย
แต่พี่อะมันจอดมันจอดได้อยู่
ไอ้สัตว์ไม่ มันยิ่งกว่าเราคุยกันดังอีก มึงยิ่งเปิดเพลงดังเท่าไหร่มึงยิ่งคุยดังเท่านั้นไอ้เหี้ย
มันขึ้นมาได้ระยะทาง รถกับอันเนี้ย
พี่ดำไม่เคยไม่ต้องหลอกไว้ห้าแหละปลอดภัยไว้ก่อน
ลองมาดูลายขึ้นเลย
เกี่ยวคนบอก
เห็นไหม
ขึ้นอย่างเงี้ย
กูคิดว่ากูมองอยู่คนเดียว
แฝดกันเนาะ เออน่ะเห็นไหม
แน่นอน
เฮ้ยอันนี้จะ
พยักหน้า
ให้หมา
เหมือน
เอาไปให้มันเลยเพื่อน
เองเอาผ่อนไปดู
มึงไม่ต้องย่างให้มันหรอกเนี่ยไอ้เหี้ย ร้อนด้วยครับ
มึงพูดว่าอิ่มจังตังอยู่ครบอิ่ม
อิ่มจัง
เออ
จังเลย
มึงนี่มันสบายจริงๆเนาะไอ้เหี้ย
อิ่มจังตังอยู่ครบ
มีเลยมาด้วยไง
มีอะไรมาด้วยนิดหน่อย
พอแล้วมันเคยตัว
เดี๋ยวมันจะอยู่อย่างนี้แหละมันจะไม่ไปไหน
อย่ามาจะมาทั้งฝูง
มันน่าจะเคยตั้งแต่ตอนที่มึงให้ตอนแรกแล้ว
ไอ้เหี้ยหมูชิ้นนี้มันกี่ปี
เฮ้ย
อุ้ยมีดคม
เออมันก็คงเหลือแหละเดี๋ยวเราไว้ทำพรุ่งนี้ก็ได้ถ้ามันเหลือ
สรุปมันคมหรือมันไม่คม
โอ้ย
ก็บอกอยู่ว่ามีดคมมันจะถามว่าคมหรือไม่คม
เพื่อความแน่ใจ
มันจะเอาอะไรจากกูวะ
ก็แบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันมาหลายวันแล้วไง
มึง ไอ้เหี้ย
กูอยู่ห้องกูก็อย่างนี้แหละกาย
วันดีสวยไหม
ฮะ
เออวันดีแฟนพี่ตูนสวยไหม
เยสแบนพี่ตูน
สวยปะ
ไอ้เหี้ย มึงต้องพูดก็ได้
เขาคือใครวะ
มึงไม่เอาทางั้นไม่อร่อยนะมึง
ไม่สวย
มึงได้หมักมาไหม
มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มหมักมาหมักมา
มึง
กูว่ามันแข็ง
นี่หญิงไ
ฝีมือกู
กระด้างเกินไปอ่ะ
ฟมันลุกว่ะ
มึงแต่มีพี่ปวส
ก่อนนี้เลย
ตัวไหนวะ
คนหนึ่งอะสักเต็มหลังเลย
หญิงไฟมันลุกว่ะหญิง
ผู้หญิงเหรอ
เออสักเต็มหลังเลย
บอกให้มานั่งลงทั่วป่ะ
แต่งตัว
เออ
รีไซเคิล
เฮ้ยมึงนั่งดิ
อยากเห็นอ่ะ
ได้ที่หนึ่งกูสวย
อยากเห็น
ของแท้
กูรีไซเคิลแล้ว
เอา
เขาเป็นเด็กไอเนี้ยเด็กเห็ดอ่ะ
คณะอะไร คณะอะไร
สัตว์อยู่พืชศาสตร์
อยู่ชมรมสัตว์เหรอ อ่ะ
สวยมาก
อ่ะอีเหี้ยอยู่สัตว์แต่อยู่พืชศาสตร์อ๋อชมรมสัตวศาสตร์
กูว่างง อ๋อ
อยู่คณะพืชศาสตร์ กูเหนื่อยเนาะ
สวยมาก
พูดไม่เคลียร์อีกแล้ว
ได้ที่หนึ่ง
มึงคือบ่เพี้ยน
เอ้ย
ปวสมีคน
ว่ามึงบ่คือนะ
ได้ชม
ไม่เอา
รางวัลชมเชยที่หนึ่ง
กินกับน้ำจิ้มดีกว่า
เขามอง
ไม่คนสวยน้อยมากปวส
อะไร มึงคุยเรื่องเดียวกันกับกูไหมเนี่ย
แล้วก็เขามองพี่คนหนึ่ง
เอาก็บอกว่าอะไรวะ
มึงเนี่ยมึงคือไหม
โคตรแรงอ่ะมองตั้งแต่ตีนจะหลดหัวเขามองให้ทุกคนในวิทยาลัย
อ๋อ เดี๋ยวกิน
มันบ่คือดอกเจีย
เห็นหมดเลย
ไฟ
ว่าเขาไม่พอใจ
แรงยังวะ
ที่คนที่ได้
น้ำมันหมูมันหยดลงไป
อืม
ชมเชยที่หนึ่งอ่ะ
เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลย
ก็มันมี
กูเกลียดตวงละ
อุ้ยเจย
กูเทให้หญิงเพื่อน
ไม่เป็นไร
สตาร์ททำไมอ่ะ
เป็นคนสวย
กูบอกเลยถ้าเรา
เห็นกล้องไม่ได้
พี่ดำสตาร์ทรถทำไม
เอาไหน
แบต
อ๋อ
แป๊บนึง
โซดาไหม
โซดามันจะเหม็นนะ
โปรดอย่ารักฉันเลย
แล้วมึงให้
โอ้รู้จักด้วยเหรอเพลงอะไรวะ
ทำไมถ้ามึงรู้มึงจะใส่
ไม่เคยฟังเลย
แค่นำเสนอไงว่ามันเหม็นนะ ใครทำอะไรอ่ะ
คุยกับกล้องหน่อยเพื่อน
แผ่นกล้องให้ครบทุกคนแผ่นกล้องแผ่นกล้อง
มิกตัวเองนะ ใครฟังคาราบาวแบบอาจารย์ไข่บ้าง
อาจารย์ยอดหน้าดับ
อาจารย์ยอด อาจารย์ยอดเขาเสียแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันใกล้ไปว่ามันไม่เห็นน่ะเออนี่เฮ้ยฟิว
พี่เอิร์ธเข้ามาพี่เอิร์ธ มาอีกมาอีกเข้ามาอีก
โอ้พอแล้ว
ไอ้ไกลมาไอ้เหี้ยมึงเป็นตะกล้องไม่เห็นหน้ามึงเลยมาเพื่อน
ต้องเป็นกูด้วยไอ้เหี้ยเหมือนตอนนั้นเลยสัตว์
กินเยอะ ใช่ เราอยู่กินเยอะ
เด้ออยู่ในช่องเที่ยวกับกายเด้อ อยู่ในช่องเที่ยวกับกายเด้อ
ขอบนเดียว
เมื่อกี้เนี่ย
ใช่หรือเปล่า คืนนี้มึงมีแผนอะไรหรือเปล่า ไม่คืนนี้
ใครพร้อมมนเทียวบ้าง
หนูก็เพียวไป3 แก้วแล้วพี่
เอาว่า
ตัวตึงลพบุรี
ว่าเราต้องทำช่วงข้างเว้ย
เราพวกข้างก็มา
เอาเดิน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 
เอาเดินอยู่ยิ่งบ้า พี่น้ำเนาะ
เอาเดิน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 
ยังไม่เดินเดินเดินยัง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเบาเขานอนกันแล้วยิงกิ้งลงไปดิ นอนพ่อมึงสัตว์นั่งแดกเรา
แล้วกลับถิ่นเราแล้วค่อยเมา
ใจเย็น โอ้ยเจ็บเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทักต่างระดับไอ้สัตว์
เยสภาษาทางการสุดๆไอ้ทางการระดับ
ภาษาพม่า
ยังได้เลยกู
อันนี้แต่ดีนะ ตอนมายังเดินดีเดินอยู่เลย
ไม่ขอเล่าหน่อยรอบหน้า
เป็นไรครับเพื่อน อายเหรอ
คนละสภาพกับตอนแรกกันนะตอนแรกอย่างห้าวอ่ะ
อะไรนะไม่อยากกินแล้ว
ถ่ายบรรยากาศตอนกลางเต็นท์ สภาพตอนกลางเต็นท์
นี่ฮะเต็นท์
คนนู้นนอนเปร
ผ่านความวุ่นวายไปแล้วนะครับ อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ สมองมันงอเหรอ
มันทำไส้งอเลย
ไม่มันเจอหินหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วไงเต็นท์
นิดนึง
สมองมันไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่ามันทำให้มา
มันเอาแค่พออยู่
มันเอาให้แค่พออยู่เฉย
ๆนั่นแหละมันเจอหินนะไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ต้องนอนทับอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกของนี่ไม่ตอก
มันมีหินว่ะใช่ข้างล่างมันมีหิน
นี่อยู่ตรงนี้นี่
นี่ไม่ตอก
ของจริง
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็เอาของไปทับข้างในมันก็จบแล้ว เพื่อน สภาพมึงไม่ได้เลยนะเนี่ย
มึงใส่ไกลๆก็ได้ไอ้เหี้ย
ของจริง
ไกลเหี้ยไกลเขา
คือว่าไม่อยากกินเหล้าแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
มึงไม่ต้องแท็กกูนะ
ไม่อยากกินเหล้าแล้วไง
เมีย
ไม่อยากกินละตะกี้ไปไหนมา
ไม่ต้องแท็กกูนะ เพราะมันเป็นหินหมดเลยไม่เป็นไรหรอกแค่อันเดียวเอง
ไปครับเพื่อน วันนี้จะนอน กันแล้ว เพื่อน
มึงตัดกูออกด้วยนะไอ้เหี้ยไม่งั้นมึงไม่ต้องแท็กกู
ไปครับเจอกันพรุ่งนี้เช้า